พี่น้องสวัสดีค่ะ ยายจอกสวัสดี ตื่นสวยค่ะ ตื่น 6 โมง ตื่น 6 โมงนอนเล่นโทรศัพท์พี่น้อง ครีเอเตอร์เนาะ ทอดไข่คือเก่าล่ะพี่น้อง มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นล่ะข้อย จะเฮ็ดอย่างอื่นบ่เป็นติยายจอก ภาษาทอดไข่ซื่อๆ ก็มาทอดให้คนเบิ่งเนาะเจ้า คือสิบ่มีทางอื่นแล้วเนาะ ปกติผู้ลางคนเพิ่นสิว่าข้อย <laughs> ทอดไข่ใส่อันส้มไข่ปลาแหมพี่น้อง หม่ำไข่ปลาแหม ปกติหันกินแต่มันข้าวเหนียวขุยนี่ก็แซ่บเด้อจ้า ข้อยมักแนวใดข้อยก็เฮ็ดไปเนาะ ผู้ใดมักป่นมักแจ่วก็เฮ็ดไป แต่อีแม่ป้าลาวบ่มักแนวนี้ดอก ลาวกินแล้ว <coughs> กินข้าวกับลาบปลากับปลาแดกบองกับบักตำยานว่าซั่นแซ่บหลาย ลาวเป็นเมื่อยๆ บ่กวนลาวดอกมื้อนี้ เป็นทรงเมื่อยๆ จั่งใดจั่งซี้ จั่งซี้ ผู้เฒ่า คือสิเฮ็ดอย่างอื่นกินบ่เป็นเนาะยายจอกเจ้า คือสิมีแต่ทอดไข่ นอกจากแม่ป้าบ่เฮ็ดสู่เจ้ากินแล้ว เจ้าคือสิบ่ได้กินหยังดอกเนาะ ว่าติว่านะ ก็บ่ได้กินหยังดอกจ้า หันแม่ป้าบ่เฮ็ดอะ ข้อยขี้คร้านเฮ็ด ข้อยคนขี้คร้านเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน หันว่าละแล่นแทะแลดไปตลาดค้าโลดว่าข้อยนะ กับข้าวถุง กับข้าวถุงที่เพิ่นเฮ็ดขาย ข้อยก็ไปซื้อมากิน อยากกินแนวใดข้อยก็ซื้อ แต่อีแม่ป้าลาวบ่กินของซื้อ ลาวมักกินของลาวเฮ็ดเอาสดๆ ฮ้อนๆ ก็ซื้อไปจั่งซั้นล่ะเนาะ แม่ค้าเขาเจ้าก็สิมีได้ขายเป็นอยู่เนาะ เขาก็เฮ็ดไว้คนขี้คร้านนี่แหละ เฮ็ดกิน <laughs> คือแม่นบ่พี่น้อง ทอดไข่ใส่อันส้มไข่ปลาจ้า ส้มไข่ปลาน่ะมันนัวอยู่แล้วเด้พี่น้อง โอ้ย พวกเจ้าหอมบ่ มันสิหอมกระเทียมหอมหยังแหม ส้มไข่ ส้มหยังก็ซ่าง เพิ่นสิใส่กระเทียมนะ มันสิหอมกระเทียม จะหอม หอมห่วยๆ อยู่ ก็เติมผงนัวหน่อยหนึ่ง แล้วข้อยก็เติมน้ำปลา มักแนวใดก็กินแนวนั้นจ้า ข้อยก็มักไข่ต้มทอดไข่อิหยังซี้ แล้วข้อยมัก ข้อยกินแล้วข้อยมีแฮงท้อง มันนอนตื่นเดิกแล้ว ตื่นเดิก แล้วก็ลุก นอนเดิก ลุกแต่เช้าจั่งซี้นะจ้ะ มันตื่นเดิก มันก็เลยเป็นเพลียในร่างกาย ข้อยก็เลยตื่นสวยๆ ซื่อๆ นั่นล่ะ เกี่ยวอิหยังมากมายเนาะพี่น้องกับชีวิต อันใดมันก็อย่าฝืนจ้ะ เฮ็ดแล้วมันฝืนเจ้าของก็อย่าฝืน เฮ็ดไปพักผ่อนไป แม่นบ่พี่น้อง นี่แหละ ความสุขของคนเฮามันคนละแบบ สิสุกแล้วเนี่ย ทอดไข่ใส่อันส้มไข่ปลา <laughs> ทั้งเฮ็ดทั้งเว้า นั่นเด้ ก็แล้วซั่นตั๊ว ทอดไข่ใส่ส้มไข่ปลา กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง พวกเจ้าลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ข้อยว่าข้อยมักกินนะ สำหรับคนบ่กินดิบนะจ้า